อย่าปล่อยให้ความร้อนในอาหารกลายเป็นภัยเงียบที่ทำลายสุขภาพของคุณ คุณคิดหรือว่าการกินของร้อนๆนั้นดีต่อร่างกายจริงๆเหรอ แต่ดูนี้สิ บทความนี้จะเปิดเผยความจริงที่อาจทำให้คุณตกใจและอาจเปลี่ยนนิสัยการกินของคุณไปตลอดกาล ลองคิดดูนะคะภาพของหลอดอาหารที่ถูกเผาจากการดื่มน้ำร้อนจัดมันทำให้เราเห็นถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมที่หลายคนคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจความเชื่อนี้แหละที่อาจนำไปสู่โรคร้ายแรงอย่างมะเร็งหลอดอาหารได้ง่ายๆ มาดูเรื่องราวของชายชาวจีนคนหนึ่งชื่อนายจางกันเขายังไม่ถึง 40 ปีดูภายนอกแข็งแรงปราดเปรียวแต่กลับต้องรีบไปโรงพยาบาลเพราะปวดแสบในลำคออย่างรุนแรงเขาคิดตอนแรกว่ามันแค่เป็นอาการอักเสบธรรมดาจากการเจ็บคอเล็กน้อยเลยพยายามรักษาตัวเองด้วยการดื่มน้ำผสมน้ำผึ้งร้อนๆบ่อยๆเพราะเชื่อว่ามันจะช่วยฆ่าเชื้อและบรรเทาอาการได้ดีแต่แทนที่จะดีขึ้นยิ่งดื่มก็ยิ่งรู้สึกว่าคอแสบมากขึ้นกลืนลำบากอาเจียนแห้งและถึงกับหายใจก็รู้สึกเจ็บปวด จนญาติของเขาเห็นว่าทนไม่ไหวแล้วจึงขอร้องให้ไปพบแพทย์ด้านหูคอจมูกเป็นการเฉพาะเมื่อแพทย์ใช้กล้องส่องตรวจภายในก็ถึงกับตกใจไม่น้อยเพราะหลอดอาหารของนายจางกลายเป็นสีขาวขุ่นมีลักษณะขรุขระและเต็มไปด้วยเมือกสีขาวแถมยังมีแผลลึกหลายแห่งแพทย์ยังบรรยายติดตลกว่าดูเหมือนหนังหมูต้มที่ยังไม่สุกเลยผลการตรวจยืนยันว่ามันคือภาวะหลอดอาหารไหม้และอักเสบเรื้อรังซึ่งอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมะเร็งหลอดอาหารได้แต่ที่น่าสนใจคือนายจางเองยังโต้แย้งแพทย์ว่าผมก็แค่เจ็บคอเล็กน้อยเองหมอพูดเกินจริงไปหน่อยมั้งเขา ยืนยันว่าตนเองดูแลสุขภาพดีมากดื่มแต่เครื่องดื่มอุ่นๆและกินอาหารร้อนจัดเป็นประจำเพราะเชื่อมั่นว่ามันดีต่อร่างกายอย่างแท้จริง และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามความเชื่อผิดๆว่ากินร้อนเพื่อสุขภาพอาจกลายเป็นต้นเหตุของความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหารได้อย่างน่าตกใจนายแพทย์อูจงฉินผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหารจากจีนอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆว่าการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่ร้อนเกินไปเป็นเวลานานๆจะทำลายเยื่อบุภายในได้อย่างช้าๆโดยอุณหภูมิที่ปลอดภัยสำหรับการกินอยู่ระหว่าง 10-40 องศาเซลเซียสแต่ถ้าอุณหภูมิสูงเกิน 60 องศาเซลเซียสขึ้นไปหลอดอาหารก็จะเริ่มได้รับความเสียหายทันที หากเรากินอาหารร้อนเกินระดับนี้บ่อยๆจะทำให้เยื่อบุหลอดอาหารไม่เป็นแผลเล็กๆสะสมขึ้นจนกลายเป็นอักเสบเรื้อรังและเพิ่มโอกาสเกิดมะเร็งหลอดอาหารขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสำหรับผู้ที่ยังใหม่ต่อเรื่องนี้ลองคิดภาพง่ายๆว่าเยื่อบุหลอดอาหารเปรียบเสมือนผนังบางๆที่ปกป้องภายในถ้าถูกเผาอยู่เรื่อยๆก็คงเสื่อมสภาพไปจนยากจะซ่อมแซมเหมือนเดิม และเพื่อให้ข้อมูลนี้ยิ่งน่าเชื่อถือขึ้นองค์การอนามัยโลก WHO ก็ยืนยันมาอย่างชัดเจนว่ามะเร็งหลอดอาหารเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับ 8 ของโลกและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 400,000 รายต่อปีโดยสถาบันวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศ IARC ชี้ชัดว่าตัวการสำคัญไม่ใช่อาหารเองแต่คืออุณหภูมิสูงของอาหารและเครื่องดื่มที่เพิ่มความเสี่ยง งานวิจัยจากหลายประเทศอย่างจีนอิหร่านและตุรกีก็พบผลตรงกันว่าผู้ที่ชอบดื่มชาหรือกินซุปที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 70 องศาเซลเซียสมีโอกาสเป็นมะเร็งหลอดอาหารสูงกว่าคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดยกตัวอย่างเช่นในตุรกีซึ่งเป็นแหล่งชาที่นิยมดื่มร้อนจัดก็พบสถิติว่าการบริโภคนี้นำไปสู่การเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยมะเร็งหลอดอาหารอย่างน่ากลัว นอกจากนี้การกินอาหารร้อนจัดยังส่งผลเสียต่อร่างกายในหลายด้านอย่างเช่นทำให้ปากบวมและปลายประสาทรับรสเสียหายจนรับรสชาติได้ลดลงถ้ากินเร็วๆเพราะกลัวอาหารเย็นกระเพาะก็จะปรับตัวไม่ทันส่งผลให้ท้องอืดย่อยยากหรือแม้แต่ท้องผูกได้และถ้าสะสมเป็นเวลานานเยื่อบุกระเพาะจะสึกกร่อนเสี่ยงต่อแผลในกระเพาะเลือดออกหรือแม้แต่มะเร็งระบบทางเดินอาหาร แต่คุณรู้หรือไม่ว่ายิ่งกินของร้อนบ่อยร่างกายก็ยิ่งชินชากับอันตรายไปเรื่อยๆนายแพทย์อู่จงฉินเตือนว่าเมื่อกินของร้อนจัดเป็นประจำร่างกายจะค่อยๆสูญเสียความสามารถในการรับรู้ความร้อนเพราะเยื่อบุหลอดอาหารถูกทำลายและหนาตัวขึ้นทำให้ทนความร้อนได้มากกว่าเดิมและส่งผลให้เราไม่รู้ตัวว่ากำลังกินร้อนขึ้นเรื่อยๆกรณีของนายจางเองก็แย่ลงหลังจากกินหม้อไฟสอเผ็ดจัดโดยดื่มน้ำซุปขณะยังเดือดในปริมาณมากส่งผลให้หลอดอาหารไม่อย่างรุนแรงแต่โชคดีที่ตรวจพบตั้งแต่ระยะต้นจึงรักษาได้ก่อนพัฒนาเป็นมะเร็ง และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดการถกเถียงกันได้คุณคิดอย่างไรกับความเชื่อที่ว่าร้อนสุขภาพดีบางคนอาจโต้แย้งว่าการกินร้อนช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้นแต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กลับบอกว่ามันอาจเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัวถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมนี้อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์นะคะ สรุปก็คือกินร้อนพอดีสุขภาพก็ดีกว่าเหตุการณ์ของนายจางเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนเราได้ว่าความร้อนมากเกินไปไม่ใช่สัญลักษณ์ของสุขภาพที่ดีการเลือกกินอาหารในอุณหภูมิที่เหมาะสมไม่รีบกินเร็วไม่ร้อนจัดเกินไปจะช่วยถนอมหลอดอาหารและกระเพาะให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคร้ายอย่างมะเร็งหลอดอาหารและสำหรับใครที่ยังสงสัยลองปรับนิสัยการกินให้เย็นลงหน่อยแล้วสังเกตสุขภาพตัวเองดูสิจะเห็นผลต่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคุณเคยประสบปัญหาจากการกินของร้อนหรือไม่และคิดอย่างไรกับความเชื่อนี้บอกเราในคอมเมนต์ได้เลยนะคะอยากรู้ความเห็นของคุณ